ฮานอยมัดรวม งวดประจำวันที่ 15 เดือน 9 2566 วิ่งรูด 3 8 บวกเบิ้ล 33 34 35 87 88 89 1 3 2 7 3 4 9 2 2 มัดรวม เจาะอย่างเดียว ไม่รูด เจาะรวม 3 หน่อย เบิ้ล 22 66 88 32 34 84